เด้งดึง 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 นุ่มหมดเลยครับ ไม่ว่าอะไรที่เหนียวเหนียว คือว่านุ่มหมดเลยครับ อันนั้นบรรยากาศมันได้เหมือนเดิมทุกวันเลยครับ นี่วันนี้เรามาเลยครับ เราจัดเมนูทีเด็ดกันเลยครับ นี่มาเลย เครื่องแกงนี่ที่ว่าเราให้แล้ว อย่างเดียวครับ มีทุกอย่างที่ผมให้แล้ว เดี๋ยวเราทิ่มให้พอว่าหยาบๆ พอครับ ไม่ต้องให้ถึงกับละเอียดเกินครับ ถึงนี่ขาหมูครับ ขาหมูหนึ่งขาครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะ ล้างทำความสะอาดให้ดีเลยครับ เรามาเลยครับ เราทำอันดับแรก หม้อ ใส่หมูลงไปก่อนเลย เราใส่หมูไปได้เลยครับ ถึงเครื่องแกงเนี่ยครับ เครื่องแกงที่ว่าเราได้ทิ่มไว้ ที่ว่าผมได้แล้ว ส่วนผสมทั้งหมด เนี่ยมาเลยครับ ครับ ใส่ความลงไปเลย นะครับ นี่คือเราไม่ต้องให้มันละเอียดจนเกินไปนะครับนะ นี่เลย มันพอประมาณนี้เลยครับ คือว่าเรามาดัดแปลงจากเมนูภาคอีสานนะ แต่ว่าเรามาทำในแบบฉบับของเราครับ นี่สูตรใต้น้ำ สูตรใจบงการฟาร์มเลยครับ เดี๋ยวไปทำกับหมูก็ได้ กับไก่ก็ได้ กับอะไรก็ได้ครับ ที่ว่ามันเป็นของที่ว่าเหนียวๆ ครับ คือตัวไก่ใต้ ตัวใต้น้ำแบบนี้นะ ผมรับรองครับ เปื่อยหมดเลยครับ นี่ใส่น้ำล้างครกไปนิดนิดหน่อยก่อน ซึ่งเราจะปรุงรสไว้เลยครับ เราจะปรุงรสทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เอาไว้ได้ไว้หมดเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเอาน้ำตั้งข้างบนครับ ทำเอาไว้มันเป็นที่มาของคำว่าไก่ใต้น้ำ หรือว่าใต้น้ำ เมนูใต้น้ำครับ นี่เราได้ใส่น้ำล้างครกไปเลย ปรุงรสกันเลยครับ เราปรุงรสได้พอได้ประมาณหนึ่งก่อนนะ ถึงอันนี้เราค่อยมาชิมเลย น้ำตาล 1 ช้อน ทุกอย่างนี่เรากะไว้นะครับนะ ถึงอันนี้พอมันได้ความนุ่มที่ว่าได้ตามที่เราต้องการแล้ว เราค่อยมาชิมเลยครับ ว่าเราขาดเหลืออะไร เกลือ คว่ำลงไป ครับ น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยลงไปเลย บัดน้ำมันหอยลงไป ทุกอย่างเนี่ยกะประมาณเอาครับ เรากะประมาณเอาก่อนนะครับนะ เพราะว่าแต่ละบ้านนั้นเราทำปริมาณไม่ได้เท่ากันครับ แต่ว่าเราแค่ให้รู้ว่าวัตถุดิบ เครื่องปรุงมันมีอะไรมั่งครับ ซอสฝาเขียว บัดลงไป เราบัดซอสฝาเขียวครับ ยิ่งถ้าว่าเอาไปทำกับไก่ไข่ ไก่ที่แบบว่าเขาปลดระวางแล้ว ที่เขาเรียกว่าไก่เหนียวครับ เมนูไก่เหนียวนี่อะไรแบบนี้คือมันต้องโต้กับไอ้นี่ครับ มันต้องโต้กับใต้น้ำครับ รับรองดวกหลุดหมดเลยครับผม แป้งหวาน คว่ำลงไป เพราะว่าเครื่องมันมีความเข้มข้นอยู่ในตัวของมันแล้วนะครับนะ เพราะว่าถึงเครื่องถึงของแน่นอนเลยครับ ผงปรุงรส เรากะ ถึงกันนี้น้ำปลา น้ำปลาหนึ่งรอบ เพิ่มความหอม ครับ ถึงอันนี้กวน แหล่ที่กันครับ เห็นไหมครับ กวน กวนทุกอย่างเนี่ย ให้มันเข้ากันเลยครับผม ให้มันเข้ากันเลยครับ พอเรากวนทุกอย่างเข้าแล้ว ถึงเดี๋ยวเราขึ้นตั้งไฟ เดี๋ยวเรามาแลครับผม กันนี้พอไฟติดแล้วครับ เรากวนทุกอย่างไว้ได้เลยนะครับ ถึงตั้งเลยครับ ตั้งเลย ถึงกันนี้เราหาหม้อก็ได้ อะไรก็ได้ครับ หาหม้อที่แบบว่าพอตั้งแล้วคือมันเลียดแพ็คเลยครับนะ คือไม่ให้มีอากาศเข้าเลยครับ ถึงเราใส่น้ำนี่ครับ เป็นน้ำธรรมดาเลยครับ ใส่น้ำลงไปกันนี่ ถึงตั้งไว้แบบนี้ครับ เรื่อยๆ เลยครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย แต่พอน้ำข้างบนเนี่ยครับ มันมีความร้อนหรือว่ามันขึ้นเป็นเม็ดน้ำมา เราต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตักน้ำร้อนเนี่ยออกครับ ถึงอันนี้เราน้ำเย็นใส่ใหม่ นี่คือที่มาของเมนูใต้น้ำครับผม แต่เดี๋ยวพอน้ำมันร้อน เราเปลี่ยนน้ำ เราค่อยมาแลงครับผม อันนั้นเห็นไหมครับนี่ เพราะว่ามันปรุงน้ำด้านบนมันจะร้อนนะครับนะ ถึงเนี่ยครับ เราต้องตักน้ำด้านบนเนี่ยออกครับ ตักน้ำด้านบนนี้ออก เอาน้ำเย็นใส่นะครับ ของหรอยมันคอยนานครับผม สองน้ำสามน้ำก็แล้วแต่เลย ตามความนุ่มที่เราต้องการครับ เนี่ยที่มาของใต้น้ำครับผม นาน คลุกคลุกคลักคลัก คลุกคลุกคลักคลักเลยครับ นี่ผ่านไปสองน้ำสามน้ำที่เราตั้งน้ำอย่างเดียวนะ ถึงนี่พอได้ความนุ่มที่เราต้องการเลยครับ เรายกน้ำออกเลย ถึงเรามาใส่ผัก นี่มีผักชี ใบกะเพรา ให้ติดทั้งยอดทั้งดอกทั้งอะไรกันครับ ถึงอันนี้ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ฉีกเอาแต่ก้านออกนะ ถึงพริกไทยสดครับ ใส่หวำลงไปเลย ใส่หวำไปเลย ถึงอันนี้คนครับ ได้ความนุ่มตามที่เราต้องการเลยครับ ครับ ให้เครื่องสมุนไพรมันได้ออกความหอมสักแป๊บ เดี๋ยวเรามาทำการชิมกันครับผม นาน ขาหมูใต้น้ำพร้อมเสิร์ฟเลยครับผม ยาย หอมหอมละมุนเลย ตักไปเลยนะ ยาเลยครับ เด้งดึง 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 นุ่มหมดเลยครับ ไม่ว่าอะไรที่นิ่มเหนียวเหนียว เหลือนุ่มหมดเลยครับ กินน้ำแกงก่อน โอ้โห เข้มข้นสุดเบอร์นี่แหละครับ ช้อนอีกฟังลงไปได้เลย ไอ้ยา หนังทั้งน้ำทั้งเนื้อเลย ขาหมูใต้น้ำ ทำการชิมครับผม อื้อหือ อื้อหือ ได้แล้วครับ